รับซื้อเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ เหรียญสีทองแบบนี้นะครับ แต่ว่าไม่ใช่เหรียญ2 บาทนะครับ สีของเหรียญอาจจะเหมือนกับเหรียญ2 บาท น้ำหนัก จะเท่ากับเหรียญ2 บาทนะครับ แต่ว่าต้องสังเกตดูที่ราคาหน้าเหรียญนะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาทนะครับ นี่นะครับลองดูนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ5 บาทผิดเนื้อนะครับ ก็คือ ตัวบล็อกจะเป็นเหรียญ5 บาทเห็นไหมครับ เขียนว่า 5 บาทชัดเจน แต่ว่า ลักษณะนะครับ ขนาดแล้วก็น้ำหนักเท่ากับเหรียญ2 บาทสีทองเลยนะครับ เป็นเหรียญผิดเนื้อนั่นเองนะครับ ใครที่มีเหรียญ2 บาทสีทองเยอะๆนะครับ ลองเช็คดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอเป็นเหรียญ5 บาทแบบนี้นะครับ น้ำหนักเท่ากันเลยนะครับ กับเหรียญ2 บาทก็คือ 4 กรัม 2 เหรียญนะครับ2 บาทสีทอง 5 บาทสีทอง น้ำหนักจะเท่ากันนะครับ จุดสังเกตให้สังเกตตรงที่ราคาหน้าเหรียญนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่มีการพบเจอจริงๆนะครับ มีการลงโชว์ลงขายกันในกลุ่มนักสะสมนะครับ มาแนะนำนะครับ แล้วก็ประกาศรับซื้อด้วย ใครที่ เจอเหรียญแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อของแท้นะครับ ไม่ใช่เหรียญดัดแปลงเหรียญชุบนะครับ ของแท้ผมรับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ 3,000 จนถึง 5,000 บาทนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ข้อมูลดีๆ ข้อมูลจริงแน่นอน 100% นะครับ เหรียญ5 บาทสีทอง มีการพบเจอทั้งเหรียญ5 บาทรุ่นใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 10 แล้วก็เหรียญ5 บาทรุ่นเก่าของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็มีพบเจอนะครับ เคยมี FC ส่งเหรียญ5 บาทสีทอง น้ำหนักเท่ากับเหรียญ2 บาทมาขายผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อการันตีว่าเป็นเหรียญที่สามารถเจอจริง แล้วก็ส่งมาขายได้จริงนะครับ ช่องผมรับซื้อจริงๆ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญแท้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ 5 บาทสีทอง ขนาดแล้วก็น้ำหนักเท่ากับเหรียญ2 บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 4 กรัมนะครับ เหรียญ5 บาทปกติจะหนัก 6 กรัมนะครับ แต่ว่าเหรียญเนี่ยที่ผมรับซื้อเหรียญ5 บาทสีทองน้ำหนัก 4 กรัมเท่ากับเหรียญ2 บาทนะครับ อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โม้นะครับ มีเหรียญจริงให้เห็นให้ดูด้วยนะครับ แล้วก็เคยมีส่งมาขายด้วยนะครับ ใครที่มีเหรียญแบบนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ